คุณเคยไหมครับ ตั้งเป้าหมายไว้สูงลิบ อยากไปให้ถึงจุดนั้นให้เร็วที่สุด จนลืมไปว่าระหว่างทางมีอะไรอยู่บ้าง ผมเคยเป็นครับ เคยวิ่งตามความสำเร็จ วิ่งตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยไม่เคยหยุดมองสองข้างทางเลย ชีวิตช่วงนั้นมันเหมือนกับการเดินทางด้วยความเร็วสูง มองอะไรก็เบลอไปหมด มองเห็นแค่ปลายทางที่รออยู่ข้างหน้า ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่ง ผมทำงานล่วงเวลาแทบทุกวัน รับผิดชอบงานเกินหน้าที่ หวังว่าเจ้านายจะเห็นความทุ่มเทแล้วให้รางวัลผม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความเครียดสะสม ความเหนื่อยล้า และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็เริ่มแย่ลง ผมหงุดหงิดง่าย ขี้โมโห และไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัว เพื่อนฝูง วันหนึ่ง ผมได้คุยกับพี่ที่ทำงานคนหนึ่ง พี่เขาเป็นคนใจเย็น สุขุม และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน พี่เขาบอกผมว่า น้องรู้ไหม ความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การมองทางที่เดิน เราต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมความสวยงามระหว่างทาง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ และมีความสุขกับสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน คำพูดของพี่เขาทำให้ผมฉุกคิด ผมเริ่มปรับเปลี่ยนมุมมองในการทำงาน ผมเริ่มให้ความสำคัญกับการทำงานอย่างมีสติ มีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และให้เวลากับคนรอบข้างมากขึ้น ผมพบว่าเมื่อผมมีความสุขกับสิ่งที่ทำ ผลงานของผมก็ดีขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ดีขึ้น และที่สำคัญคือ ผมมีความสุขมากขึ้น ผมเรียนรู้ว่าการเดินทางสำคัญกว่าจุดหมายปลายทาง การเดินทางคือชีวิต เราต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมทุกย่างก้าว เก็บเกี่ยวประสบการณ์ และมีความสุขกับปัจจุบัน ถ้าเรามัวแต่จ้องมองปลายทาง เราก็จะพลาดสิ่งดีๆ ที่อยู่ระหว่างทางไป อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยไม่ได้มองสองข้างทางนะครับ มองดูดอกไม้ริมทาง ฟังเสียงนกร้อง สัมผัสลมที่พัดผ่าน เรียนรู้จากความผิดพลาด และชื่นชมความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำได้ เพราะสิ่งเหล่านี้คือความสุขที่แท้จริง แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณได้มองสองข้างทางแล้วหรือยัง เรื่องราวของผมเป็นเพียงหนึ่งในประสบการณ์มากมาย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้า